ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่599เปลวไฟลุกโชติช่วงปกคลุมไปทั่วขอบฟ้า ลุกรามไปถึงขีดสุด อุณหภูมิที่น่ากลัวทำให้สระยกเทพถึงก็เดือดพล่าน ในเวลาเดียวกันคลื่นทำลายล้างก็แผ่กระจายออกไป ภายใต้เปลวเพลิงแม้แต่จอมยุทธคุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นเสียนก็ถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน เมื่อมองไปที่เปลวเพลิงในกระจกทุกคนรอบสระยกเทพ ก็มีใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแม้จะอยู่ห่างไกลพวกเขายังสามารถรับรู้ถึงคลื่นความร้อนได้อย่างคลุมเครือ ยากที่จะจินตนาการถึงอุณหภูมิที่มู่เฉินต้องทนรับ เผชิญกับการโจมตีนี้พวกเขาคิดไม่ออกเลยว่ามู่เฉินจะจัดการอย่างไรใบหน้าของเทียนห่วงนั้นเริ่มเปลี่ยนสีด้วยความสิ้นหวัง แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะต้านทานการโจมตีของห่วงเฉียนจือ ห่วงจิงที่ยืนอยู่ใกล้กับสายยกเทพก็พยักหน้า เมื่อเห็นเพลิงสีม่วงนั้น มู่เฉินมีความโดดเด่นมากพอจะบังคับให้ห่วงเฉียนจือใช้กระบวนท่านี้ได้ แต่ก็น่าเสียดายเขาไม่ได้เป็นคนที่หัวเราะคนสุดท้าย เมื่อเทียบกับลูกชายของเขามู่เฉินยังอ่อนด้อยกว่า ข้าหวังว่าชีวิตของไอ้หนูนี่จะทนถึกถ้าเขาตายจริงๆคงลำบากแน่ถ้าแม่เขามาเอาเรื่อง ผู้อาวุโสเผ่าหงฟ้าแท้จริงที่ยืนข้างหลังก็พยักหน้า ขณะทุกคนกำลังถอนหายใจ เปลวไฟคงอยู่เป็นเวลาครึ่งก้านธูปก่อนจะหายไป สายตาทุกคนนั้นมองไปยังจุดที่มู่เฉินอยู่อึดใจต่อมาพวกเขาตกตะลึงเมื่อเห็นดอกบัวขนาดใหญ่ลอยอยู่ในเวิงน้ำกีบดอกปิดแน่นราวกระดอกตูมด้วยรัศมีอมตะแม้ว่าจะมีร่องรอยถูกเผาไหม้ แต่ทุกคนบอกได้ว่ามันไม่ได้ถูกทำลายจากเพลิงนี้ นั่นอะไรนะ มันสามารถทนต่อเพลิงหงฟ้าได้ด้วยหรือมีคนร้องอุทานในขณะทุกคนอุทานออกมา ดอกบัวก็กระจายรัศมีก่อนจะแย้มบาง กีบดอกรู่ลงร่างเทพสุริยะนิรันดร์ก็ปรากฏให้เห็นโดยมีมู่เฉินยืนอยู่โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ เป็นไปได้ยังไง เสียงอุทานหวาดกลัวมากมายดังขึ้นแม้แต่ห่วงเฉียนจื้อเอง ยามนี้ห่วงเฉียนจื้อกำลังมองดอกบัวนั้นด้วยอาการตกใจ เขารู้ว่าการโจมตีกระบวนท่านี้น่ากลัวมาก แต่เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่ามู่เฉินจะต้านได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยดอกบัวสีม่วงทองมีความสามารถในการป้องกันที่ไม่อาจจินตนาการได้ ซึ่งสามารถต้านทานการโจมตีของเขาได้ไอเวนนี่มีความสามารถในการป้องกันที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ยังไง ช่างเป็นพัดเปลวเพลิงหงฟ้าที่ทรงพลังจริงๆ ขณะห่วงเฉียนจื้อรู้สึกไม่อยากเชื่อ เสียงมู่เฉินก็ดัง เขาต้องยอมรับว่าการโจมตีของห่วงเฉียนจื้อเกินความคาดหมายของเขา ถ้าไม่มีดอกบัวมาตะวันนี้เขาอาจต้องจ่ายราคาแพง แกนี่จัดการยากจริงๆมิน่าล่ะถึงสามารถทำให้เกิดปัญหามากมายในเผ่าฟู่ถูได้ เสียงของหวงเฉียนจื้อดังขึ้น เขาไม่อยากยอมรับความจริงว่ามู่เฉินสามารถรับกระบวนท่าขั้นสูงสุดของเขาได้ มู่เฉินพูดว่า ตาเจ้าจบแล้วถึงตาข้ามั่งแล้วใช่ไหมหวงเฉียนจื้อพูดว่าโอ้แกจะทำอะไรได้แม้ข้าจะฆ่าแกไม่ได้แต่แกก็เหมือนกันคิดว่ามีความสามารถจะทำอะไรข้าได้หรือ กลยุทธ์ของมู่เฉินเยอะจนทำให้หวงเฉียนจื้อปวดหัวตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าวันนี้ไม่มีทางจัดการมู่เฉินได้อีกแล้ว ทว่าตัวเขาก็มีความภาคภูมิใจ แม้จะไม่สามารถทำอะไรมู่เฉินได้แต่มู่เฉินก็ทำอะไรเขาไม่ได้เหมือนกันมู่เฉินเห็นแก่แกมีความสามารถข้าจะยกแก่นโลหิตที่เกือบจะบรรลุขั้นเซิงเมื่อได้ยินคำพูดนั้น ข้าต้องการแก่นโลหิตที่เกือบจะบรรลุขั้นเซิงแน่นอนแต่ไม่ใช่สามส่วนข้าเจ้าทั้งหมดส่วนสายเลือดวิหกอมตะบอกเลยว่าไม่มีทาง อวดดีหวงเฉียนจื้อก็หัวเราะด้วยความโกรธตอนแรกเขาคิดว่าน่าจะลองลดตัวเพื่อเจรจาได้ทว่ามู่เฉินไม่ได้ให้ความสนใจซ้ำยังพูดคำไม่ไว้หน้าขนาดคิดจะเอาแก่นโลหิตชั้นยอด6ส่วนจากเขาด้วยถ้างั้นให้ข้าดูว่าเจ้ามีความสามารถพอจะทำแบบนั้นได้ไหม ขณะแสงสีทองรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง มู่เฉินเบื่อจะพูดเขาค่อยๆถอนหายใจ ขณะเดียวกันก็ประสานมือร่างรองทั้งสองก็ทำเหมือนกัน วิชาสามพิสูจน์สามรวมทันใดนั้นร่างรองทั้งสองก็กลายเป็นแสงหลอมรวมกับร่างหลัก เมื่อร่างรองรวมเข้าด้วยกันม่านตาสีดำของมู่เฉินก็เปล่งประกายด้วยดวงดาวกายยาวหลิงเทียนจุนก็เปลี่ยนไปมีความละเอียดและบริสุทธิ์มากขึ้น ในเวลาเดียวกันมังกรข้างแค้นนับไม่ถ้วนก็คำรามออกมาจากร่างกายนำพลังที่น่ากลัวออกมา ทำให้พลังของมู่เฉินแปรปรวนแม้แต่น้ำที่อยู่รอบๆยังยกขึ้นจากความปั่นป่วน ใบหน้าหวงเฉียนจื้อเปลี่ยนไปเขารู้สึกว่าความผันผวนของคลื่นหลิงจากมู่เฉินพุ่งขึ้นสูงด้วยความเร็ว โดยเข้าสู่ระดับเทียนจื้อจุนขั้นหลิงระยะปลายสุด ในเวลาเดียวกัน ยังคงพุ่งขึ้นและไม่กี่ลมหายใจ ก็ถึงขีดสุดของขั้นหลิงหวงเฉียนจื้อเองก็ตกใจเพราะนี่ไม่ได้หยุดแค่นั้นยังคงเพิ่มอย่างต่อเนื่อง ก่อนในสุดก็ถึงระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซียนระยะต้น บัดซบคือลิงของมันทำไมถึงเพิ่มขึ้นได้น่ากลัวแบบนี้หวงเฉียนจือนั้นไม่สามารถเก็บอารมณ์ได้ในตอนนี้มู่เฉินมาถึงระดับเดียวกับเขา แสงหลิงในดวงตาพุ่งผ่าน มู่เฉินค่อยๆกำมือมิติก็บิดเบี้ยวเขารู้สึกถึงคลื่นหลิงที่น่ากลัวภายในร่างกาย เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าวิชาสามพิสูจน์ขั้นสามรวมจะเพิ่มการฝึกฝนของเขาได้มากขนาดนี้เขาเคยใช้ขั้นตอนนี้ครั้งหนึ่งในอดีตแต่ก็สามารถหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างไม่สมบูรณ์ทว่าตอนนี้เมื่อขุมพลังเพิ่มขึ้นเขาเข้าใจการประสานขั้นสามรวมได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาหลอมรวมอย่างสมบูรณ์หลังจากฝึกฝนขั้นสามรวมผลลัพธ์ช่างเกินความคาดหมายยิ่งนัก มู่เฉินก็เงยหน้า และมองอีกฝ่าย ตอนนี้ข้าอยู่ในระดับเทียนจื้อจูนขั้นเซียนระยะต้นแล้ว ก็แค่ชั่วคราว ถ้าผ่านช่วงนี้ไปแกจะกลับไปสู่ขุมพลังเดิม ฮวงเฉียนจื้อพูดขึ้นเขารู้ว่ามู่เฉินไม่สามารถรักษาสิ่งนี้ไว้ได้ชั่วนิรันดร์ตราบใดที่เขาลากเวลาออกไป มู่เฉินจะกลับสู่สภาพเดิมไม่แน่อาจอ่อนแอกว่าเดิม ตาแหลมดีมู่เฉินก็ยิ้ม แต่เวลาแค่นี้ก็เกินพอจัดการกับแกได้ ฝันไปเถิด ฮวงเฉียนจื้อเนี่ยพูดขึ้น มู่เฉินก็ยิ้มตาประทับเปลี่ยนไป แสงหลิงก็พุ่งขึ้นก่อตัวเป็นเจดีย์ผลึกแก้วขณะเจดีย์หมุนก็เกิดการสั่นสะท้านก่อนร่างปีศาจทั้ง8จะออกจากเจดีย์ ภายใต้สายตาตกตะลึงของฮวงเฉียนจื้อ ปีศาจทั้ง8นั้นดุร้าย มาพร้อมกับแรงกดดันที่น่ากลัว เมื่อรู้สึกถึงพลังนี้ใบหน้าฮวงเฉียนจื้อก็มืดลง เขามองไม่ออกได้ไงว่าหลังจากโดนเขากดมานานมู่เฉินโกรธจัดและเผยไพ่ตายแล้ว ข้าไม่เชื่อหรอกว่าหลังจากฝืนเพิ่มขุมพลังของแกจนถึงขอบเขตขั้นเซียนระยะต้น แกจะสามารถเอาชนะข้าที่อยู่ในระดับนี้ได้จริงๆฮวงเฉียนจื้อพูดต่อว่าวันนี้ข้าจะดูสิว่าแกจะทำอะไรข้าได้บ้างเมื่อพูดจบ แสงโบราณก็รวมตัวกัน ซึ่งทำให้เกิดความผันผวน เฝ้ามองการเผชิญหน้านี้ เปลือกตาผู้ชมก็กระตุกทุกคนสามารถบอกได้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วขณะเจดีย์โบราณลอยร่างปีศาจทั้ง8ก็บินไปมาปลดปล่อยรัศมีรุนแรงท้ายมิติใกล้เคียงบิดเบี้ยวนั่นคือวิชาเจดีย์8องค์ในตำนานหรือ เมื่อร่างปีศาจทั้ง8ปรากฏความปั่นป่วนก็ปรากฏรอบสะยกเทพ มู่เฉินไม่เพียงแต่ได้รับวิชาสามพิสูจน์แต่ยังได้ฝึกฝนวิชาเจดีย์8องค์ เขาได้รับ2วิชาในวิทยายุทธขั้นทรงขั้นสุดยอดใน36กระบวนท่ามาถึง2วิชา ในมหาพันภพ ต้องพูดว่า วิทยายุทธนับไม่ถ้วนแต่วิทยายุทธในตำนานมีเพียง36วิชาเห็นชัดว่าวิชานี้มีค่าเพียงใด แม้แต่คนอย่างควงเฉียนจือยังได้รับการฝึกฝนเพียงหนึ่งในนั้นคือวิชาก้าวเทพหมุนวน แต่มู่เฉินได้เรียนรู้ถึง2วิชา นี่ไม่ท้ายผู้คนตกใจได้อย่างไรแม้แต่ควงจิ้งก็มองกระจกนั้นด้วยใบหน้าที่ไม่น่าดู เขาไม่คิดมาก่อนว่ามู่เฉินจะต้านทานกระบวนท่าสูงสุดของหวงเฉียนจือได้ ไม่เพียงเท่านั้นยังเริ่มปล่อยการโจมตีดุร้ายกลับมา ผู้อาวุโสเผ่าหงฟ้าก็มีใบหน้าเปลี่ยนไปปรากฏความกังวล นั่นเป็นเพราะในขณะนี้บอกได้ว่าข้อได้เปรียบของหวงเฉียนจือลดลงไปมาก ด้วยพลังมู่เฉินตอนนี้ที่เข้าสู่ระดับเดียวกัน กับหวงเฉียนจือแล้วเมื่อบวกวิชาเจดีย์8องค์เขาจะน่ากลัวขนาดไหน หวังว่าประมุขน้อยจะรับเอาไว้ได้การเพิ่มพูนพลังของมู่เฉินมีจำกัด ตราบใดที่ทนช่วงเวลานี้ไปได้อีกฝ่ายก็ต้องอ่อนแอลงและนั่นจะเป็นโอกาสที่ดีถูกต้องตราบใดที่เขาทนไปถึงตอนนั้นมู่เฉินต้องแพ้แน่ ขณะการพูดคุยเกิดขึ้นควงเฉียนจื้อที่ยืนอยู่บนหัวของหงฟ้าทองคำก็มองปีศาจทั้ง8ความคิดเขาคล้ายคลึงกับผู้อาวุโสของเผ่า ตราบใดที่เขาสามารถผ่านช่วงเวลานี้ได้ มู่เฉินจะพ่ายแพ้ด้วยขุมพลังดั้งเดิมแน่ ในเมื่อแกต้องการสู้ข้าจะสู้ด้วย เส้นเลือดนั้นปีนไต่ขึ้นมาบนดวงตาของหวงเฉียนจื้อ ในฐานะประมุขน้อยของเผ่าหงฟ้าแท้จริง เขาเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจ แม้มู่เฉินจะแข็งแกร่งแต่เขาไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะทำอะไรเขาได้ถ้าเขาป้องกันอย่างดีที่สุด ทว่าตัวมู่เฉินไม่ได้สนใจสายตานั้นแต่กลับมองไปที่ปีศาจทั้ง8เขาวาดกระบวนท่า เสาแสงสูงตั้งงาน ก็พุ่งขึ้นพร้อมคลื่นลิงไร้ขอบเขต ทำให้มหาสมุทรสั่นสะเทือน เมื่อเสาทะยานขึ้นปีศาจทั้ง8ก็ส่งเสียงคำรามราวกับว่าฟื้นขึ้นจากนรก พวกมันอ้าปากเริ่มดูดซับเสาคลื่นลิงขนาดยักษ์หลังจากกลืนกินคลื่นลิงรัศมีรุนแรงรอบตัวพวกมันก็พุ่งขึ้นทำให้กระทั่งผู้ชมที่อยู่นอกสระยกเทพยังรู้สึกหนาวสั่น ราวกับว่าปีศาจมีชีวิตจริงท้ายสุดร่างปีศาจทั้ง8ก็ถูกสร้างขึ้นมาจากศพราชันปีศาจนับร้อย ในมหาพันภพเทียบเท่ากับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนนับร้อย ฟังดูน่าสยดสยองยิ่งหนัก มู่เฉินมองไปยังควงเฉียนจื้อโดยไม่มีอารมณ์ใดๆมือเขาก็ประสานเข้าด้วยกันพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของตาประทับ ปีศาจทั้ง8ก็สร้างตาประทับเดียวกัน แสงสีแดงเข้มเชื่อมต่อกลายเป็นรูปแปดเหลี่ยม รัศมีรุนแรงก็พวยพุ่งออกมาจากการก่อตัว เริ่มบีบอัดตัวเองเป็นวงกลมสีแดงเข้ม ลูกทรงกลมถูกปกคลุมไปด้วยอักขระสีแดงพร้อมกับรัศมีรุนแรงมีกลิ่นอายที่สามารถทำให้จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงเสียการควบคุมคลื่นหลิงในร่างได้เมื่อรู้สึกถึงความผันผวนฮวงเฉียนจื้อก็จ้องมองสีหน้าก็บิดเบี้ยวเขาเริ่มหวาดกลัวเห็นชัดว่าเขารู้สึกว่าถูกคุกคามจากลูกทรงกลมนั้น ทว่ามู่เฉินไม่ได้ให้เวลาคิดเขาหายใจเข้าลึกๆวิชาเจดีย์8องค์เจดีย์ปีศาจหยกรัศมีดุร้ายเพิ่มขึ้นเมื่อปีศาจทั้ง8ปลดปล่อยเสียงคำราม ในเวลาเดียวกันลูกทรงกลมสีแดงเข้ม ก็พุ่งไปยังควงเฉียนจื้อในเส้นทางที่ลูกทรงกลมนั้นพุ่งออกไปมิติก็พังทลายพลังในการทำลายล้าง ทำให้ผู้ชมที่อยู่นอกสระต้องเบิกตากว้าง ลึกลงไปในมหาสมุทรควงเฉียนจือรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่จากฝ่าเท้า เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งความตาย หากปล่อยให้ลูกทรงกลมสีแดงนั้นพุ่งกระทบร่าง แม้กระทั่งตัวเขาก็ต้องตกตายอยู่ที่นี่นี่คือพลังอำนาจของวิชาเจดีย์8องค์หรือน่ากลัวจริงๆสายตาของฮวงเฉียนจือนั้นกระพริบ ในเมื่อเขาหนีไม่ได้เขาต้องพยายามต้านให้ได้แม้ความสามารถมู่เฉินจะน่ากลัวแต่เขาฮวงเฉียนจือก็ไม่ใช่หมาขี้แพ้เขาคำรามออกมาขณะสร้างตาประทับเขากัดลิ้นตัวเองจนเลือดไหลแก่นเลือดนี้เป็นสีทอง ใบหน้าฮวงเฉียนจือก็ซีดทว่าเขาไม่ได้กังวล แสงสีทองเริ่มหมุนและกลืนกินแก่นเลือดของเขา หลังจากกลืนกินแก่นเลือดดวงแสงสีทองก็เริ่มขยายพร้อมกับแสงสีทองพุ่งออกมาคราวนี้แสงสีทอง8สายก็หมุนควงเฉียนจือนำทักษะเทพทั้ง8ออกมาใช้แต่หลังจากปลดปล่อยการโจมตีทั้ง8แสงนั้นก็ไม่ได้หยุดหมุนขณะหมุนด้วยความฝืด ลำแสงสีทองทั้ง9ค่อยๆออกมาด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของควงเฉียนจื้อเขายังไม่สามารถใช้กระบวนท่าทั้ง9ได้เต็มที่ เขาจึงได้แต่บีบเค้นออกมาในขณะนี้เมื่อมองไปที่แสงสีทองสายที่9สายตาควงเฉียนจื้อก็พุ่งผ่านด้วยความดุร้ายเลือดกันสีทองก็หลั่งไหลเข้าไปในวงแสง ครั้งนี้ในสุดแสงสีทองสายที่9ก็ควบแน่นแต่เนื่องจากเขาบีบบังคับแสงจึงเริ่มแตก สิ่งนี้ทำให้ควงเฉียนจื้อรู้สึกเจ็บปวดเนื่องจากเขารู้ว่าแม้จะชนะแต่เขาต้องใช้เวลานานในการฟื้นตัวจากการบาดเจ็บที่ต้องทนทุกข์ให้ตายเถิดไอ้มู่เฉินควงเฉียนจื้อกัดฟัน แสงเยือกเย็นปรากฏในเมื่อแกต้องการเอาชนะข้าจะบอกให้รู้ว่าแกมันปัญญาอ่อนแค่ไหน วิชาเก้าเทพหมุนวนนิพพานที่9บาทหงฟ้า ทันใดนั้นเสียงเขาก็ดังกระบวนท่าทั้งเก้ารวมเข้าด้วยกัน ก่อนจะก่อร่างเป็นบาททองคำขนาดยักษ์ที่มีหงฟ้าแท้จริงอยู่ภายใน พร้อมปลดปล่อยเสียงและปลดปล่อยเพลิงหงฟ้าที่สามารถเผาผลาญฟ้าดินได้ขณะบาทหงฟ้าเริ่มหมุนก็ห่อหุ้มหวงเฉียนจื้อนี่เป็นกระบวนท่าที่ทรงพลังที่สุดของวิชาก้าวเทพหมุนวนแม้เขาจะบีบคั้นออกมา แต่ก็ไม่สามารถประเมินพลังได้ ดวงตานั้นเปลี่ยนเป็นสีแดงขณะมองมู่เฉินเขาไม่เชื่อมู่เฉินสามารถทะลวงการป้องกันเขาได้ ตราบใดที่เขาต่อต้านการโจมตีนี้ได้ชีวิตมู่เฉินจะตกอยู่ในกำมือของเขา มาเลยท่ามกลางเสียงของหวงเฉียนจื้อสีหน้าของผู้ชมก็เปลี่ยนไป ลูกทรงกลมสีแดงพุ่งออกมาจากท้องฟ้าและชนกับบาทหงฟ้า พริบตาพลังงานทั้งสองปะทะกันทั่วบริเวณก็สั่นคลอน คลื่นมากมายก็ยกตัวขึ้นเหนือมหาสมุทรมากจนการระเบิดทำให้เกิดพายุปกคลุมเทือกเขาทั้งหมด เหล่าจอมยุทธจากเผ่าเทพอสูรใบหน้าเปลี่ยนไปพวกเขารู้ว่าสายกเทพเป็นมิติแยกตัวแต่ถึงอย่างนั้นการต่อสู้ระหว่างมู่เฉินกับหวงเฉียนจื้อก็ส่งผลกระทบถึงพวกเขา การเผชิญหน้านั้นน่ากลัวแค่ไหนกัน ทว่าทุกคนต่างจับจ้องไปที่กระจก ตอนนี้การทำลายล้างยังคงดำเนินต่อไป 2-3 นาทีก่อนค่อยๆสลายมือ ทุกคนที่นี่รวมถึงห่วงจิงและเทียนห่วงก็ยังกั้นหายใจ เมื่อแสงหายไปทิวทัศน์กระจ่าง ทันใดนั้นทุกคนจ้องมองบาทหงฟ้าขณะรูปทรงกลมสีแดงเข้มหดลง เขาต้านไว้ได้หรือเมื่อเห็นฉากนี้ผู้อาวุโสเผ่าหงฟ้าก็เกิดความสุขพวกเขารู้สึกได้ว่าพลังของรูปทรงกลมสีแดงลดลงอย่างมาก ไม่กี่ลมหายใจ รูปทรงกลมก็ลดขนาดเหลือเท่ากับศีรษะมนุษย์ในขณะเดียวกันหวงเฉียนจื้อก็ฉายความสุขชัยชนะอยู่ในมือเขา ทว่าเสียงแตกก็ดัง ตัวเขาเงยหน้าขึ้นเนื่องจากเขาเห็นรอยแตกเล็กๆบนบาท รอยแตกนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเมื่อปรากฏก็กระจายออกไปควบคุมบาทในช่วงเวลาไม่กี่อึดใจขณะเดียวกันรูปทรงกลมสีแดงเข้ม ยังมีขนาดเหลือเท่าฝ่ามือ แกแพ้แล้วมู่เฉินพูดขึ้น พร้อมกับคำพูดนั้นบาทหงฟ้าก็ถึงขีดจำกัดและระเบิดหวงเฉียนจื้อก็เกิดความกลัวขณะปีกหงฟ้าแผ่กระจายออกไปเขาคิดจะถอยหนี แต่ทันใดนั้นลูกทรงกลมก็พุ่งลงมาที่หน้าอกร่างกายครึ่งหนึ่งของหวงเฉียนจื้อระเบิดแม้แต่หงฟ้าทองคำ ก็แข็งค้างก่อนจะแตก ร่างหวงเฉียนจื้อนั้นล่วงลงมาราวกับว่าวขาดสายป่าน บรรยากาศนอกสระยกเทพก็หยุดนิ่งในขณะนี้โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ